พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธทหารที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล ศีลวิสุทโธ วัดเนรมิตวิปัสสนา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย พลเอกวสุเจียมสุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธ สังกัดกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะในการนี้นะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการพลเรือนทหารตำรวจและประชาชนค่ะได้เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธทหารกล้าผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะโดยจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธนะคะจะได้รับการปูมบำเหน็จพิเศษเจ็ดชั้นยศจากจ่าสิบเอกเป็นพลตรีและจะได้รับเงินบำนาญตามระเบียบสิทธิกำลังพลที่เสียชีวิตจากการรบได้รับเงินเยียวยาจากผู้ได้รับผลกระทบเหตุความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเงินสินไหมทดแทนจากภัยสงครามนะคะและการช่วยเหลือด้านอาชีพแก่บุคคลในครอบครัวตามเหมาะสมค่ะ
โอกาสนี้ค่ะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนรัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากการสู้รบจากเหตุความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้แก่ครอบครัวจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธจำนวนหนึ่งล้านบาทพร้อมกับกล่าวให้กำลังใจครอบครัวและขอบคุณในความเสียสละของจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งแก่วงตระกูล
จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธค่ะหรือว่าจ่าแยมนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะเกิดที่บ้านนาว่าตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมีพี่น้องด้วยกันนะคะสองคนจ่าแยมค่ะเป็นลูกชายคนเล็กพี่ชายเป็นทหารเช่นเดียวกันค่ะโดยจ่าแยมเนี่ยเสียชีวิตจากการสู้รบขณะปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากเสียเลือดมากนะคะจากต้นขาขวาค่ะได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากอาวุธสงครามนะคะที่จุดปะทะฐานปฏิบัติการตาฮองอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ส่วนในวันนี้ค่ะเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการประกอบพิธีพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐิจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธณศาลาบำเพ็ญกุศลศีลวิสุทโธวัดเนรมิตวิปัสสนาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอันเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดแก่วงตระกูลค่ะ